สวัสดีครับตอนเช้าเช้าแบบนี้นะครับนะ อากาศแม่งโคตรหนาวเลยครับพี่น้องครับเย็นชิบหายไปปวงครับพี่น้องโอ้ย ตายตายตาย ผมตื่นออกมาแต่เช้าครับพี่น้องครับมันโอ้ยมันเย็นหลายครับมันหนาวครับพี่น้อง ผมผ่าสามผืนสี่ผืนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับตอนเช้าครับผม อากาศแม่งโคตรเย็นโคตรหนาวนะครับหูรับ เย็นแบบหูดับตับไหมนะครับ มันบ่ใหม่ดีครับเนี่ยนี่ครับพี่น้อง เย็นโพดเย็นโพดเย็นเอาหายเอาเหลือ อากาศก็ได้ หนาวครับพี่น้อง ช่วงนี้ครับภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานตอนบนนะมั้ง นะครับ นี่ฮะ หนาวครับผม อากาศเย็นเอาเป็นเอาตาย หนาวคักหนาวแน่หนาวปลาล่ำปลาเหลือนะครับนะ อากาศแนวนี้ตาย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  เริ่มสามทุ่มก็เย็นมาเย็นมาเริ่มสี่ทุ่มแห้งเย็นเข้าเพิ่มเรื่อยๆเริ่มห้าทุ่มเย็นไปหนานะครับ หกทุ่มเจ็ดทุ่มไปใส่บ่ได้บ่ได้เลยนะครับพี่น้อง นั่น ว้ายเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อโอ้ยเพิ่นตื่นนะครับ